เจริญพร โดยธรรมชาติ คนแต่ละคนก็จะมีกลิ่นกายเฉพาะตัว กลิ่นกายของคนนี้เกิดจากต่อมของร่างกายมันขับเหงื่อกับไขมันออกมา ทำให้เปื่อยยุ่ยแล้วก็ลอกออก พวกแบคทีเรียเชื้อราก็จะกินเซลล์ที่ตาย ขับกรดออกมาเป็นกลิ่นกายของแต่ละคน แล้วกลิ่นของกายมนุษย์ละเอียดล่ะ มีที่มาอย่างไร เนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องของชีวิตหลังความตาย เพราะฉะนั้นขอให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะ หลังจากคนที่ละสังขารแล้วนะ จะมีอยู่สามช่วงหลักๆ ช่วงที่หนึ่งคือตอนตายใหม่ๆ บุญและบาปยังไม่ส่งผลนะ กลิ่นกายละเอียดเนี่ยจะเหมือนกับกลิ่นตัวตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ในช่วงที่สอง คือบุญและบาปเริ่มส่งผลแล้วนะ ถ้าเป็นพวกมีบุญมากกว่าบาปส่งผล กลิ่นกายละเอียดก็จะหอมเหมือนไทยธรรมที่เคยถวาย เช่น เคยถวายดอกมะลิ ดอกบัว ถวายกล้วยไม้ ถวายธูปเทียนเงี้ยนะ กลิ่นกายก็จะหอมตามไทยธรรมที่เคยถวาย แต่ถ้าเป็นพวกบาปมากกว่าบุญและส่งผล กลิ่นกายก็จะมีกลิ่นเหม็นเหมือนอย่างกลิ่นศพนะ แต่ในช่วงที่สาม คือบุญและบาปส่งผลเต็มที่แล้ว พวกที่บุญส่งผล ไปสู่สุคติ เช่นไปเกิดเป็นภูมิเทวา รุกขเทวา อากาศเทวา หรือเทวดาบนสวรรค์ตั้งแต่ชั้นจาตุมหาราชิกา ดาวดึงส์ขึ้นไปตามลำดับนะ กลิ่นกายก็จะหอมอบอวลขึ้นไปเรื่อยๆ ตามกำลังบุญที่เคยสั่งสมมา แต่ถ้าบาปส่งผลไปสู่ทุคติ เช่นไปเกิดเป็นเปรต ไปเกิดเป็นอสุรกายหรือสัตว์นรก กลิ่นกายก็จะเหม็นขึ้นไปเรื่อยๆ ตามกำลังบาป ตอนนี้เรายังมีลมหายใจอยู่ เราสามารถออกแบบกลิ่นกายละเอียดของเราได้ ด้วยการสั่งสมบุญ และก็ถวายดอกไม้ของหอม ตามที่เราปรารถนา จะเป็นดอกมะลิ ดอกบัว ดอกกล้วยไม้ ก็แล้วแต่ที่ใจเราชอบนะ จิตผ่องใสสุคติเป็นที่ไป เจริญพร